ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอาใหม่
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอาใหม่แกล้งนะ
อะไร อะไร
ไม่โกหก
เขาแกล้ง เชื่อพี่
เฮ้ย อย่าแกล้งนะ
อะไร อะไร
ไม่โกหก
เขาแกล้ง เชื่อพี่
Okay.
เห็นปะ
ไม่เห็นกู
อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ พี่แชมป์
กูไปต่อยก่อน
2 hours later.
ให้ฟิลเตอร์จับหน้ากูได้ยิน
ฮะ
เตือน
นี่ไง
อยากแต่งงาน
ฮะ มีเหรอ
นี่
เนี่ยอ่านทันเหรอ มันคอมเมนต์มันไวมากอะ เขาบอกว่าถ้าเรียกที่รักจะให้ขึ้นอันดับหนึ่ง
ถ้าหนูเรียกพี่ฟ้าก็จะบอกว่าอะไร แย่จะอ้วก
โอ้ยนี่ไงนี่ไง โอเค ไม่ทันละ นี่ไง มาแล้ว เขาสั่งหามโนสติกเอของขวัญใน TikTok นะ
A few moments later.
นอนไหนนี่ นอนนี่ไหมล่ะ
ขอนอนตรงกลาง
ได้แต่อย่าเบียด
ได้
กล กลใหญ่
หรอ
ก็คนมันจะไม่ให้นอนด้วยมันก็จะเป็น feel นี้แหละมันก็จะอ้างนู่นนี่นั่นทำไมปกติก็นอนได้คนก็ไม่เห็นเคยพูด
คนเหรอ
เธอหน้าผากฉันจะมันแห้งแล้วรอยมันยัง
แต่ไม่คนนะคนนั้น พี่มาคือ
แล้วแต่วันอะถ้าเหนื่อยมากคนนะ
อยู่อะ
แต่วันนี้
แล้วเหนื่อยทุกวันไง
บีบคอซะดีมั้ง
A few moments later.
ฮะ
อย่ากินหมดนะ
ทำไมอะ
กลัวมันน่ากลัว
กลัวอะไรพี่ฟ้าหนูน้องพี่ฟ้านะ
กลัวมันน่ากลัว
พี่ฟ้าจะกลัวน้องทำไม เดี๋ยวพี่ฟ้าไม่ได้คิดกับเดี๋ยวแค่เขา
หน้าเธอ
สมุยมันตาตึงเหรอหรือยังไง
หน้ามีพิรุธแล้วนะ
บอกเลย
แล้วหยิบกล้วยแล้วอะ ยังไงดี
สมุยมันทำไมสมุยหนูก็หลับ
เอาเป็นว่าพี่รู้คนเดียวในใจ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น หนูก็นอนบ้าง ทุกคนเป็นพยาน
เหนื่อยว่ะ
แต่ตอนไปคิดเงินนะ
เขาก็ไม่ได้นี่ป่ะ
2 hours later.
เขาบอกว่าคิดถึงสมัยตอนเป็นรูเมทไหม
ไม่ต้องมาคิดถึงเลย
แคร์แบร์เหมือนกัน
เนื้อคู่
<laughs>